วันนี้นะคะอยู่ที่ Morying Clinic นะคะ เป็น Aesthetic and Wellness นะคะ ก็จริงๆตื่นเต้นมากเลย เป็นครั้งแรกที่ทำ Hydro Colon Therapy นะคะ ที่เชียงใหม่ก็มีไม่กี่ที่ค่ะ ก็พอดีมีเวลาว่างอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงเนาะ ก็เลยมาลองใช้บริการดูนะคะว่าตัว Colon Therapy หรือสวนล้างลำไส้เนี่ย มันจะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายเรานะคะ ดีขึ้นยังไงนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ต้องเปลี่ยนชุดก่อนใช่ไหมคะ แล้วเราต้องยังไงคะ เปลี่ยนทั้งหมดเลยไหมคะ
เปลี่ยนแต่เอ่อถอดแต่ข้างล่างใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเก็บเอ่อใส่ในตะกร้าแล้วเก็บไว้ในห้องน้ำได้เลยเพราะว่าห้องน้ำเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว
ช่วง ช่วงล่างนะคะ อ๋อ ค่ะ ไปในห้องน้ำเลย
นะคะก็จะมีส่วนของผ้าขนหนูให้เปิดจากน้ำล้างทำความสะอาดได้
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เชิญที่เตียง
ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะที่ได้ทดลองเครื่องที่นี่ค่ะ
โอเคค่ะ
แต่ก็ทราบว่าที่กรุงเทพนี่เป็นที่นิยมมากเลย